เขาสันนิษฐานว่าหน่อยน่ะแพ้ท้อง
แล้วพี่นิดเชื่อเหรอคะ ว่าหน่อยแพ้ท้อง
อาการมันควรให้เชื่อ เพราะเมื่อกี้เนี้ยเธอก็กำลังอาเจียนอยู่
ถ้าหน่อยรับว่าท้องล่ะคะ
หน่อยก็ต้องบอกกับพี่สิว่าใครเป็นพ่อของเด็ก จะได้รีบแต่งงานให้โดยเร็ว เพราะเธอไม่ใช่คนจรจัดจะท้องโดยไม่มีพ่อไม่ได้ เธอเป็นวรทิพย์นะมีเงินมีเกียรติมีชื่อเสียง
แต่หน่อยไม่อาจแต่งงานได้หรอกค่ะ
ทำไมจะไม่ได้ พี่จะทำทุกอย่าง
มึงไม่เคยเห็นกูเป็นเมียมึงเลย มึงเคยบอกกูสักคำไหมว่ามึงรักกู กูจะทำเหี้ยอะไรมึงก็ขัดทุกอย่าง มึงไม่รักกูมึงเอากูทำเมียไหม
พี่ตองมานานแล้วเหรอคะ
นานแล้ว เจ๊ไปไหนมาถึงได้กลับดึกอย่างนี้
เจี๊ยบไปหาเพื่อนพูดคุยเรื่องธุระกันหน่อย
คุยอะไรกัน ตั้งแต่กลางวันถึงกลางคืน แล้วเพื่อนที่คุยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่จำเป็นที่เจี๊ยบจะต้องบอกพี่ตองมีสิทธิ์อะไรที่จะมาบังคับเจี๊ยบเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ
ใช่ แต่เรากำลังจะมั่นกัน
เพียงแต่เท่านั้นยังไม่ได้มั่นพี่ตองก็ถือสิทธิ์บังคับเจี๊ยบแล้วเหรอคะ
พี่ไม่ได้บังคับ เพียงต้องการรู้ความจริงให้หายข้องใจเท่านั้น
เมื่อพี่ตองไม่ยอมเข้าใจ เจี๊ยบก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วล่ะค่ะ
เจี๊ยบไล่พี่เหรอ
ถ้าพี่พงษ์ถือว่าเมา ขาดสติ ปลีก็ไม่ตำหนิพี่พงษ์หรอกค่ะ
ผม ผมรู้ตัวดี ผมผิดเอง
ค่ะ เราผิดด้วยกัน ปลีเหมือนผู้หญิงใจง่าย แต่ แต่ปลีก็รักพี่พงษ์ค่ะ
ใช่ ฉันมีหลายผัว แต่ฉันก็ไม่เคยมีหลายคนพร้อมกันอย่างที่พี่ทำ
มันไม่เหมือนกัน อย่างไรเสียเจ้าก็เป็นหญิง
มันต่างกันเยี่ยงไร เหตุใด ชายมีหลายเมียกลับไม่เคยถูกมองว่าผิด แต่พอเป็นหญิง กลับถูกมองว่าเป็นคนเลวเป็นหญิงสองใจในเมื่อเราก็มีชีวิตติดใจไม่ต่างจากผู้ชาย
ก็เจ้าเองไม่ใช่งั้นหรือ ที่เขียนหนังสือมาหาพี่ ขอให้พี่เลิกยุ่งกับเจ้า บอกพี่ ว่าพี่จะมีใครเจ้าก็ไม่ขอเกี่ยวข้องกับคนขี้คุกอย่างพี่ และเหตุใดวันนี้ เจ้าทำราวกับว่า พี่ทำผิดต่อเจ้า เฮ้ยวันทอง
ฉันไม่เคยบอกกับพี่เยี่ยงนั้น
แต่นั้นน่ะ
ฮัลโหล
อยากมาสนุกกันหน่อยไหม
นั่นใคร
เธอบอกชื่อเธอแล้วฉันจะบอกชื่อฉัน
ฉันไม่บอกนายหรอก
แล้วเสียงอะไรอ่ะ
อุ๊บ <laughs> ฉันตดนะ
ทุกคนกำลังรอคุณอยู่นะ คุณเป็นคนนัดพวกเขา คุณไปสายเองมันดูไม่ดีนะ
ตอนผู้หญิงแต่งหน้าอย่ามาเร่ง นี่เป็นมารยาทขั้นพื้นฐาน
คุณแต่งหน้าชั่วโมงหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ถึงฉันจะแต่งหน้าสิบชั่วโมง เธอก็ต้องนั่งรอฉันเงียบๆว่าไง ถึงหมดแล้วเหรอ
ฉันอายแทนแกจริงๆ ผู้ชายมีอีกทั้งโลกหาไอ้ที่ไซส์มันพอดีกับแกไม่ได้เลยหรือไง
เสียใจ ฉันถือว่าฉันกับคุณเจนพบมีอะไรก่อนที่เขาจะเจียดเวลามาแต่งงานกับคุณ เพราะฉะนั้น โดยพฤตินัยจริง ๆ แล้วคุณมันก็แค่รุ่นน้องธรรมดาธรรมดา
แกมันหน้าด้าน
ไม่แปลกเนี่ย ถ้าผู้หญิงสองคนจะด้านเหมือนเหมือนกัน ถึงจะด้านแบบเสมียนหรือด้านแบบลูกสาวอธิบดีก็ตาม
คุณยังไม่รู้จักประเพณีของเมืองนี้ ผู้หญิงคนเดียวจะไปเที่ยวค้างคนเดียวใน hotel ไม่ได้ เขาเรียกว่ากะหรี่ค่ะ และผู้หญิงจะค้างกับผู้ชายโดยไม่ได้เป็นอะไรกันก็ไม่ได้ แหมร้อนจัง นี่คุณจะอาบน้ำก่อนหรือจะให้ฉันอาบก่อน
ถึงอาบคงไม่หายร้อน
พรุ่งนี้ไหม หรือจะเป็นมะรืนนี้ดี
คืนนี้ไม่อีเวน
แจ๋วเลย ที่ไหนล่ะ
มีสนามเบสบอลที่ฉันเป็นโค้ชให้เด็กๆอยู่ห่างจากนี่ไมล์นึง ไปเจอกันที่นั่นตีสองครึ่งใส่ชุดดำล้วนๆมา เอาถุงน่องดำรวบผมไว้ เราจะต่อสู้กันด้วยมีด ไม่มีใครกวนเรา เอาละ <laughs> ฉันต้องทำซีเรียลให้นิกกี้
ถ้าข้าไม่ใช่อย่างที่ท่านเห็น ท่านยังจะรักข้าไหม
แบบนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลย
ใช่ เพราะเราไม่มีสตางค์ซื้อ เนี่ยคงแพงมากสินะ
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง แบ่งกันกินนะ ถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีก ที่บ้านนะยังมีอีกเยอะ
อืมดีดีเอามาอีกก็ดีนะอืมอืมอร่อยจริงๆด้วย
ใช่ๆอร่อย
อร่อยจริง
แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุขที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างเอร็ดอร่อย และแตงโมก็ขอตัวกลับ
ฉันกลับบ้านก่อนนะจะเอาอีกไหมจะเอามาให้อีก
โอ้ยโอ้ยพอแล้วล่ะ
เป็นไง
แค่นี้ก็ขอบใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยๆมาให้เรากิน
แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อแตงโม